รุ่งรัตน์ ภูมิจันทึกปะทะคารมแฟนบอล ปมวิจารณ์เดือด หลังเกมไทยเสมอลาว 1-1 กลายเป็นประเด็นร้อนในวงการฟุตบอลไทย หลังจากเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทย และทีมชาติลาวจบลงด้วยผลเสมอ 1-1 เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 ทำให้แฟนบอลหลายคนแสดงความไม่พอใจเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของทีม โดยเฉพาะรุ่งรัตน์ ภูมิจันทึกที่ถูกวิจารณ์อย่างหนัก ในจังหวะการส่งบอลคืนหลัง ซึ่งถูกมองว่าเป็นการพลาดโอกาสสำคัญในการทำประตู หลังจบเกมเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของรุ่งรัตน์ดังสนั่นในโซเชียลหลายคอมเมนต์ตำหนิอย่างดุเดือดว่าอาจไม่เหมาะสมที่จะมีชื่อติดทีมชาติในครั้งหน้า โดยเฉพาะกรณีที่ทีมต้องการเกมรุกเพื่อทำประตูแต่กลับเลือกส่งบอลคืนหลังทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจในกลุ่มแฟนบอล ในช่วงที่กระแสกำลังร้อนแรงรุ่งรัตน์ได้ตอบโต้คอมเมนต์แฟนบอลด้วยถ้อยคำรุนแรงเช่น มึงก็ไปบอกเขาดิ หรืออย่าคิดว่าตามตัวไม่เจอนัก ซึ่งคำพูดเหล่านี้ได้สร้างความไม่พอใจในกลุ่มผู้ติดตามมากขึ้น โดยบางคอมเมนต์ยังมีการพาดพิงถึงบุคคลในครอบครัวของแฟนบอลทำให้เรื่องราวยิ่งบานปลาย ด้านแฟนบอลที่ถูกตอบโต้ก็ได้ออกมาชี้แจงพร้อมฝากคำเตือนว่า เอาเวลาไปซ้อมให้หนัก และปรับทัศนคติใหม่ดีกว่าระวังจะหมดอนาคตนะครับ ซึ่งกลายเป็นคำพูดที่ได้รับการแชร์ต่อในโซเชียลอย่างกว้างขวาง ล่าสุดรุ่งรัตน์ได้โพสต์ข้อความขอโทษในโซเชียลระบุว่า เมื่อคืนเม้นเสร็จก็รีบขอโทษไปแล้วนะครับ ขอโทษที่อารมณ์ร้อนไปครับ พร้อมยอมรับว่าการตอบโต้ในลักษณะนี้ไม่เหมาะสม กระแสตอบรับต่อการขอโทษของรุ่งรัตน์มีทั้งฝ่ายที่เข้าใจ และให้อภัยรวมถึงฝ่ายที่เรียกร้องให้เขาปรับปรุงทัศนคติเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของนักกีฬาทีมชาติ และไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกในอนาคต